โอเค
น้องอยู่ดองเพลง
ขอบคุณครับ
ไป
ขอบคุณครับผม
มาเลยจ้า
สวัสดีครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ขอบคุณครับ
ฮอตมากเวอร์
ได้ครับ
สองเรื่องเลยใช่ไหมคะ
สองเรื่องเลยครับ เรื่อง
โอเคค่ะ
แม่เลี้ยงกับแสนรักครับผม
จุก โอเค
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะพี่ค่ะช่วงนี้คือเรียกว่าละครรุมเลยเรา
ครับผม <laughs> ครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอิ่มแม่เลี้ยงก็ใกล้จะปิดกล้องแล้ว แล้วก็เหลือเหลือทั้งเอิ่มแสนรักที่กำลังจะเปิดกล้องอีกไม่นานนี้ครับผม
เรียกว่าต่อกันเลย
ต่อกันเลยครับ ต่อกันเลย
มันเป็นช่วงจังหวะที่แบบว่าคิวมันลงล็อกพอดีหรือยังไงเอ่ย
เออเป็นช่วงลงล็อกพอดีครับ เพราะว่าถ่ายกันคนละคิว ก็สับไปสับมาแล้วอ่ะโอเค เรื่องนี้ก็น่าสนใจมากครับผม
แต่ก็ดราม่าหนักทั้งสองเรื่อง
ดราม่าหนักสองเรื่องเลย
กัน
แต่ว่าเป็นดราม่าคนละแบบกันอะไรเงี้ยฮะ แม่เลี้ยงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อครอบครัวเกี่ยวกับแม่เลี้ยง แต่ว่าเอ่อก็จะมีสืบสวนสอบสวน ส่วนแสนรักก็จะมีความเป็นอ่าครอบครัว มีความเป็นเพื่อนพี่น้องอะไรอะไรกันเยอะมากครับผม
พอดราม่าต้องมาติดติดกันตัวเราเองมันหนักเกินไปไหมคะ
โอ้โห ก็หนักพอสมควรครับ กลับบ้านไปขนาดเรื่องแม่เลี้ยงพี่ก็กลับบ้านไปก็หลับสลบอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันก็ใช้ร่างกายหนักด้วย อารมณ์เราก็หนักด้วยอย่างเงี้ยฮะ ก็จะมีแล้วมีโปรเจกต์ส่วนตัวอีก ก็ต้อง manage เวลาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับผม
โปรเจกต์อะไรอะคะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ก็จะเป็นพิกอุ๊บไว้ก่อนดีกว่า เราจะบอกว่าอาจจะมีโปรเจกต์ที่แบบเอ่อทุกคนได้รับฟังกันอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นเพล
อ่าได้รับฟังกัน
ง <laughs> เป็นเพลงแน่เลย
ไม่ต้องอุบแล้วลูก เร็วๆนี้ไหมคะเร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ก็เป็นอะไรที่พี่ตั้งใจมาหลายปีแล้วพอสมควรก็อยากจะให้ทุกคนได้อ่ะเป็นเพลงอยากให้ทุกคนได้ฟังกันครับผมเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เดี๋ยวรอให้ <laughs> ร่างกายพีคเต็มที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลุยกันเดี๋ยวยังไง
เพลงนี้เต้นหนักปะคะ
อะไรนะครับ
เต้นหนักปะคะ
ก็แบบต้องใช้ร่างกายพี่ก็นั่นมันก็ต้องมีนิดนึงแหละเอาจริงๆไม่นิดเท่าไหร่ครับดูจากท่าอะไรต่างๆแล้วก็น่าจะยากพอสมควรครับ
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
บอกหมดแล้วนะ
นี่คืออุบไว้ก่อน
ตอนนี้รู้หมดแล้วนะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เออ อย่างที่บอกร่างกายเต็มที่คือตอนนี้ร่างกายเราเป็นยังไง
<laughs> ก็ตอนนี้ก็เอ่อหลังจากปีที่แล้วที่พี่เอิ่มป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยฮะก็เหมือนเต้นมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ต้องแบบค่อยๆกินค่อยๆพัฒนาร่างกายให้มันดีขึ้นให้มัน firm ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ใกล้แล้วป่ะใกล้
คือตอน
ตอนนี้ใกล้แล้วครับ
ที่หายหายไปก็คือไป ซ่อมร่างกาย
รักษาร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็ถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่งด้วยดุจอัปสรอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วตอนนี้มันมัน
เออมัน
กี่เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์โอเคแล้ว
ตอนนี้ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็เนี่ยแหละฮะไอ บอกดีไหมอะตื่นเต้น จริงๆมันเป็นอะไรที่พี่แบบรอมานานแหละพี่ก็เลยตื่นเต้นอยากจะแบบ
อยาก
อยากจะให้มันออกมาเร็วๆจริงๆครับเป็นเป็นเพลงแหละแต่ว่าเป็นอะไรช่วงไหนก็ช่วงปลายปีแต่ว่า ก็ขอซ้อมขอเวลาซ้อมขอเวลาเตรียมตัวงานด้วยแค่นั้น
อย่างที่เราบอกว่าเราไปซ่อมร่างอะไรอย่างนี้มาแล้วพอต้องมาทำงานเรายังมีระวงระแวงไหมว่าเราจะทำได้เต็มที่ไหมจะอะไรยังไง
มีครับก็แม่เลี้ยงก็จะมีซีนบู๊ซึ่งก็อ่ะก่อนก่อนหน้าแม่เลี้ยงก็จะมีเรื่องดุจอัปสรที่ก็ต้องมีบู๊เหมือนกันอันนั้นก็คือเป็นช่วงที่ร่างกายแบบอ่อนแอที่สุดเลยอะไรเงี้ยครับพอมาเรื่องแม่เลี้ยงก็ค่อยๆพยายามให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นครับผม
เป็นเป็นอะไรที่ป่วยที่ป่วยไปนี่คือเป็นอะไรถามได้ไหม
เอ่อไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ลำไส้อักเสบก่อนครับแล้วก็โควิด
อ๋อ
โอ้โหรวมช่วงนั้นคือแบบมรสุมมากเลยก็คือแบบปวดท้องก่อนแล้วก็ไส้เอ่อลำไส้อักเสบแล้วลำไส้อักเสบค่อยมารู้อีกทีว่าเป็นไส้ติ่งพอเป็นไส้ติ่งอักเสบยังผ่าไม่ได้เพราะลำไส้อักเสบก็ต้องเว้นไปอีกเดือนนึงเว้นไปอีกเดือนนึงก่อนจะผ่าอีกประมาณสะเอ่อสามสี่วันติดโควิด
เออ อ๋อกลับมาได้อีก
ติดโควิดเสร็จแล้วก็ต้องพักพอเสร็จแล้วออกมาจากโรงพยาบาลหลังหลังโควิดก็เข้าผ่าตัดต่ออะไรเงี้ยครับ แล้วเข้าผ่าตัดต่อก็ต้องถ่ายละครต่อเลยครับ
โอ้แสดงว่าใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลเลยช่วงนั้น
โอ้ช่วงก็คือเดินออกมาแล้วก็ไหว้เลยว่าแบบพีคไม่ขอเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะอะไรเงี้ยครับผม
เรียกว่าเข็ดไปเลยเหรอคะ
พอแล้วครับพอดีกว่า
ปีชงไหมคะ
ปีปีชงไหมครับปีที่แล้ว ปีที่แล้วปีชงไม่ชงครับไม่ชง
ถือถือว่า
นั่นขนาดไม่ชงนะ
ไม่ชงไม่ชง
ถือว่าหนักหนัก
แต่ว่าเป็นหนักที่สุดในชีวิตใช่ไหมที่ป่วยเยอะขนาดเนี้ย
แต่หนักหนักหนัก หนักที่สุดในชีวิตแล้วครับที่ป่วยครับผม
อืม
คือไม่ไม่ทราบด้วยเพราะว่าอาการมันคล้ายกันมากก็อยากให้ทุกคนระวังตัวกันด้วยเนาะก็รักษาสุขภาพเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคิดว่าเป็นเอ่ออาหารเป็นพิษธรรมดาก็เลยไปที่โรงพยาบาลแล้วเขาวเนี่ยพอไปทำงานแล้วมันปวดเรื่อยๆเรื่อยๆแบบมันไม่หายอะไรเงี้ยฮะสรุปไส้ติ่งอักเสบ
เรียกว่ามันทำกับให้เรากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นใช่ไหม
มากขึ้นเยอะมากครับเรื่องอาหารการกินอะไรตอนนี้ก็คือดูแลตัวเองเต็มที่ที่สุดเลย
เออเราแบบแอบมีกลัวหรือกังวลไหมเพราะว่าเราก็แบบอายุยังน้อยเนาะแต่ว่าเราแบบป่วยทีก็คือ
ครับผม ครับ อ่ะ <laughs> ก็กังวลนิดนึงครับรวมทั้งงานสายงานที่เราต้องต้องอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันใช้ร่างกายแล้วก็ใช้ความพร้อมเยอะมาก
หลาย
ครับเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรมันก็กระทบถึงคนอื่นด้วยกระทบถึงทีมงานด้วยก็ต้องดูแลตัวเองครับ
แล้วก็มีการบนการไหว้การขอพรเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็
เออใส่
ส่วนมากก็ก็ไม่ก็ไม่มีนะครับแต่ว่าแค่ไปไหว้พระไปทำบุญก็แค่ไหว้
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ไหว้ว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงแค่นั้นฮะแล้วก็เผื่อแผ่ถึงคนอื่นว่าขอให้ครอบครัวสุขภาพแข็งแรงคนที่ได้ร่วมงานด้วยสุขภาพแข็งแรงอะไรแบบนี้ครับ
ก็คือปีนี้ก็คือพร้อมตอนนี้ก็คือพร้อมแล้ว
พร้อมลุยแล้วพร้อมลุยแล้ว
พร้อมลุยครับพร้อมลุยพร้อมลุยเต็มที่เลยก็หลายๆโปรเจกต์ก็พร้อมลุยมากครับผม
จริงๆแฟนบ่นคิดถึงบ้างไหมคะพี่เราหายหน้าไปสักพักหนึ่งเลย
คิดถึงครับแฟนๆก็บอกว่าโหถ้าละครไม่ได้ on ปีนี้ก็เท่ากับเกือบสามปีที่แบบละครไม่ได้ on อะไรเงี้ยฮะแต่ปีหน้าก็เอาจริงๆก็น่าจะเห็นพีคจนอย่าอย่าเพิ่งเบื่อกันละกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันละกันจนจนหายจนหายคิดถึงเลยครับผม
จนหายเลย จนหายเลย
นอกจากไปซ่อมร่างแล้วก็ไปทำเตรียมโปรเจกต์นี้มีทำอะไรอีกไหมคะ
ก็เอ่อ
เพราะว่าหายไปนาน
ที่หายไปนานก็ละครครับส่วนมากเพราะว่าเตรียมตัวทำการบ้านเยอะมากก็เรื่องดุจอัปสรดวงใจเทวพรหมก็เพิ่งปิดไปแล้วก็ต่อเรื่องนี้เลยแล้วก็ต่อเรื่องแสนรักเลยอะไรเงี้ยครับเพราะละครเรื่องหนึ่งก็กินเวลาก็เกือบปี แล้วครับผม
ก็คือเดี๋ยวจะได้เห็นกันรัวๆแล้วแหละ
ได้เห็นกันรัวๆแน่นอนครับผม
เราก็เหมือนกับว่ายังเป็นแบบลูกรักเหมือนเดิมไหมคะแบบว่าละครผลงานแน่น
เอ่อลูกรักไหมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่แค่แบบโอกาสมีก็พี่ก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ารู้สึกสนุกกับงานแล้วก็ละครเป็นอะไรที่แบบรู้สึกมีเสน่ห์ของมันจริงๆ
เอาพี่ถามถามถึงแบบว่าเขาคุณพ่อบอกว่าห่วงไม่ให้เรามีแฟนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> จริงๆคุณพ่อไม่ไม่เคยติดครับแล้วก็แบบแค่เป็นห่วงเราเฉยๆเพราะว่าเราเขาอยากให้เราทำงานให้เต็มที่อะไรเงี้ยฮะแต่ตอนนี้ก็คุณพ่อก็ไม่ไม่ได้ติดอะไรคุณพ่อก็เอาที่ลูกสบายใจก็โอเค
แล้วแล้วมีไหมคะ
อะไรนะครับ
อย่างเราล่ะคะตอน
อะไรนะครับ
มีมีหรือยังมีหรือยัง
นี้
โอ้โหตอนนี้ทำงานไม่ได้มีอะไรไม่มีใครเลยครับก็เนี่ยฮะอยู่อยู่กับงานอย่างเดียวแล้วก็อยู่กับกองอย่างเดียว พี่หาเวลานอนให้เต็มที่พี่ก็โอเคแล้วล่ะครับ
เออ นางเอกในกองในกองอะไรเงี้ยคะมีไหมคะ
ณช่วงนี้ ก็เป็นเป็นเพื่อนกันครับทุกคนก็เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
ครับผมเช่นกับเอ่อทุกคนเลยก็รู้สึกว่าทำงานแล้วอะอยากให้เขาสบายใจที่สุดอะไรเงี้ยครับ
เรื่องความรักเป็นศูนย์เลยเหรอตอนนี้
เรื่องความรักก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นศูนย์แต่ก็ไม่ได้ปิดอะไรครับผม
มาโฟกัสเรื่องงานก่อน
แต่โฟกัสเรื่องงานก่อนอยากโฟกัสเรื่องงาน
มีคนคุยไหม
ครับผม อะไรนะครับ
คุยมีคนคุยเฉยๆคุยเป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็เป็นเป็นเพื่อนกันเฉยๆครับพี่ว่าเป็นเพื่อนเป็นคือทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนอะเนาะเพราะว่าถ้าไม่เป็นเพื่อนก็ไม่รู้จะข้ามขั้นไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนไปเป็นอื่นได้อีกใช่ไหมครับ
ก็ถามว่าได้ไหมก็ก็เป็น ไม่รู้อะครับในอนาคตก็ให้เป็นเรื่องอนาคตแล้วกันแต่ว่าตอนเนี้ย การที่แบบทุกคนเป็นเพื่อนเราพี่รู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยครับผม
เพื่อนเยอะไหมคะตอนนี้
เพื่อนเยอะครับเพื่อนเยอะหมายถึงเพื่อนเพื่อนยังไงนะครับ หมายถึง
คุยที่เป็นคนพิเศษเออ
เพื่อที่มีโอกาสจะพัฒนา
อ๋อ ก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเลย <laughs> พี่ก็นึกว่าเพื่อนแบบเพื่อนในกอง
เออเพื่อนคนพิเศษ
เอาจริงๆแบบพี่ เพื่อนคนพิเศษก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้นครับ ก็จริงๆอะอยากพี่ชอบ feel ที่แบบอยากให้ทุกคนแบบสบายใจในการร่วมงานกับพีค
อืม
มากกว่าส่วนเอาจริงๆพี่กลับมาจากเอ่ออังกฤษก็ไม่ไม่มีเพื่อนเลยก็การที่มากองก็เหมือนทุกคนเป็นเพื่อนพีคเหมือนกันพี่ๆทีมงานเป็นเพื่อนเหมือนกันพี่ก็ อ่าสบายใจครับผม
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เราก็เป็นเพื่อน
ขอบคุณครับ
เรา
เราก็เป็น
ถือว่าทุกคนเป็นเพื่อนเหมือนกัน
ตอบแบบว่าตอบเพื่อนเยอะเลย
<laughs> ได้เลยครับ
อ่ะพี่ค่ะหลัง นะคะ